ไปดูเรื่องความคืบหน้าของคดีค้ามนุษย์โรฮิงญากันบ้างนะครับทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเขาออกมาเปิดเผยนะเรื่องของการค้ามนุษย์โรฮิงญาตรงนี้เขาบอกว่าควบคุมสถานการณ์ได้แล้วนะครับเหลือเพียงแค่การจับกุมผู้ต้องหาบางรายที่หลบหนีออกนอกประเทศพร้อมทั้งเร่งรัดสำนวนให้แล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยครับโดยที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคเก้าส่วนหน้าครับสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับเพื่อสรุปความคืบหน้าทางคดีทั้งในส่วนของการสอบสวนและติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาคดีค้ามนุษย์โรฮิงญา พลตำรวจพลตำรวจเอกเอกนั้นเปิดเผยครับว่าภาพรวมของคดีนี้เจ้าหน้าที่นั้นสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมดแล้วเหลือเพียงแต่การติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาที่ยังคงหลบหนีอยู่ สามสิบเอ็ด คนนะครับจากที่มีการออกหมายจับทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดหมายด้วยกันและควบคุมตัวได้แล้ว สี่สิบหก คนซึ่งก็มีบางคนที่เป็นผู้ต้องหารายสำคัญในพื้นที่จังหวัดระนองครับที่หลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้าน และก็อาจจะมีการออกหมายจับเพิ่มเติมในวันนี้อีกนะครับซึ่งขณะนี้ฝ่ายสืบสวนนั้นกำลังเร่งรัดสำนวนการสอบสวนเพื่อให้เสร็จทันตามกรอบที่ได้กำหนดเอาไว้ภายในเดือนมิถุนายนนี้ครับก่อนที่จะส่งให้ทางอัยการสูงสุดพิจารณาเนื่องจากคดีนี้เกี่ยวข้องกับอาชญากรข้ามชาติและเชื่อมโยงกันหลายจังหวัดจึงได้มีการแต่งตั้งพนักงานอัยการและพนักงานสอบสวนของเจ้าหน้าที่ของตำรวจเนี่ยมาร่วมทำหน้าที่สอบสวนเพิ่มเติมอีกกว่า แปดสิบ นายด้วยกันนะครับ ส่วนกรณีที่มีการพบหลุมฝังศพในฝั่งประเทศมาเลเซียนับร้อยหลุมนั้นอาจจะมีการประสานข้อมูลกับทางฝ่ายมาเลเซียเพื่อนำมาประกอบกับคดีนี้ด้วยขณะที่เรื่องของการยึดทรัพย์เครือข่ายค้ามนุษย์ตอนนี้ยึดไปแล้วรวมทั้งสิ้น แปดสิบสี่ ล้านบาทนะครับทางด้านจังหวัดนครศรีธรรมราชและระนองนี่ หกสิบห้า ล้านบาทที่จังหวัดสตูลนั้น ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทส่วนของจังหวัดสงขลาเองนะครับซึ่งมีอยู่ สาม กลุ่มในวันนี้ทางด้านปปงเองนั้นเขาจะเริ่มดำเนินการตรวจสอบครับ